สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะเดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำซอสผัดไทยนะสูตรนี้สำหรับเส้น 1 กิโลเนาะสามารถเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมเลยนะคะ ส่วนผสมแรกอันนี้เป็นกุ้งแห้งขาวนะคะคั่วก่อนนะคะคั่วให้หอมก่อนเพื่อที่จะได้เก็บไว้ได้นานมากยิ่งขึ้นนะคั่วจนกว่ากุ้งแห้งของเราจะหอมแล้วเราก็ตักขึ้นพักนะคะอ่ะพอคั่วกุ้งเสร็จเรียบร้อยเราจะมาเจียวกระเทียมไม่ใช่กระเทียมสิหอมแดงนะคะอ่ะใส่หอมแดงลงไปนะคะ ปริมาณก็ได้เลยนะตามชอบเลยนะคะอ่ะก็เจียวไปเจียวด้วยไฟกลางๆนะอย่าเจียวไฟแรงเจียวไฟแรงหอมจะไม่กรอบนะ จะไหม้ไปซะก่อนพอสีเหลืองได้ที่ละนะคะ ตักขึ้นพักนะ โอเค เดี๋ยวเราพักในส่วนนี้ไว้ก่อนเราไปทำน้ำซอสผัดไทยกันนะคะ น้ำซอสผัดไทยก็ แม่โอจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ200 กรัมใส่ลงไปเลยนะคะ ใครจะใช้น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเนาะเราจะคนเคี่ยวนะด้วยไฟกลางๆนะคะ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลปี๊บของเราละลายได้ประมาณนี้นะคะ ตามต่อด้วยน้ำปลาลงไปนะคะ50 กรัมเนาะ ใส่แล้วก็เราจะเคี่ยวน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บให้เข้ากันก่อนนะ กลิ่นเขาจะหอมมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียก150 กรัมนะคะ เดี๋ยวสูตรใส่ไว้ใต้คลิปให้นะคะ น้ำมะขามเปียกเนาะแล้วอันนี้เป็นซอสมะเขือเทศ 75 กรัม ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะเคี่ยวส่วนผสมนะคะ พอให้เขาเข้ากันนะ พอเข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่โอ๋ก็จะเพิ่ม น้ำเปล่าหน่อยสัก 50 กรัมนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกแป๊บหนึ่งนะคะ พอให้เขาเดือดแล้วก็ข้นหนืดขึ้นหน่อยนึงนะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะ ปิดเตานะ ตักใส่ภาชนะไว้เลยนะคะ สามารถเก็บได้เป็นเดือนนะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ปรุงใส่หอมแดงหรือกุ้งแห้งลงไปนะพวกนั้นเขาจะก่อให้เกิดเชื้อราเนาะ อย่างอันเนี้ยจะสามารถเก็บไว้ได้นานนะ เก็บไว้อย่างนั้นเลยเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาผัดกันนะคะอันนี้ก็แม่โอ๋ก็ใส่กุ้งนะ ในกระทะใส่น้ำมันไปก่อน แล้วก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ ถ้าใครจะผัดขายก็ได้นะ ก็ลดปริมาณกุ้งลงหน่อยนะ อันนี้ปริมาณประมาณสัก1จานเนาะ พอเราผัดกุ้งพอเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นพักก่อนนะคะ แล้วทีนี้ก็เอาเต้าหู้เหลืองลงไปนะ เต้าหู้เหลืองก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เป็นท่อนๆแบบนี้เนาะก็ใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะ ผัดให้เต้าหู้หอมก่อนนะคะ สามารถเติมน้ำมันได้นะ ถ้าเกิดว่ามันแห้งไปนะคะ เติมน้ำมันไปหน่อย ไม่ควรใส่เยอะนะ เดี๋ยวเส้นจะจับตัวกันเป็นก้อน พอเต้าหู้เราหอมเสร็จเราใส่ไชโป๊หวานลงไปผัดด้วยนะคะ ผัดให้ส่วนผสมหอมดีนะคะ ใช้ไฟแรงนะขอโทษทีลืมบอกนะคะใช้ไฟแรงในการผัดนะคะพอหอมแล้วเราก็ใส่เส้นนะเส้นจันทร์นะหรือเส้นผัดไทยนะใส่ลงไปแล้วเติมน้ำเปล่าเลยนะคะประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อไม่ให้เส้นผัดไทยของเราจับตัวกันเป็นก้อนนะถ้าเกิดว่าผัดแต่น้ำมันเนี่ยเส้นผัดไทยเราจะเป็นก้อนนะจับตัวกันมันจะไม่สวยนะเวลาเรา ผัดไปมันจะเป็นก้อนๆแล้วทีนี้ก็ใส่ซอสผัดไทยนะคะสัก1กระบวยหรือประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ใส่ไข่ไก่พอเส้นเริ่มนิ่มได้ประมาณนี้ใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟองนะคะ แล้วก็เราอย่า พยายามปล่อยให้เขาสุกแล้วก็ให้เขาเซตตัวอย่ายีมากนะ ไข่ของเราจะได้เป็นก้อนๆจะได้สวยนะพอได้ประมาณนี้ตักเส้นมานะ คลุกเลยนะคะผัดเลยนะคะใช้ไฟแรงนะพอไข่สุกเสร็จเรียบร้อยใส่หอมเจียวไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกุ้งแห้งขาวแล้วก็ ถั่วลิสงคั่วนะคะแล้วก็ผัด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 นะ ผัดให้เข้ากันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งลงไปเลยนะนี่เห็นไหมกุ้งที่เราผัดไว้นะคะแล้วตามต่อด้วยถั่วงอกนะถั่วงอกพวกนี้ ใส่แล้วก็ปิดเตาเลยนะแล้วก็ผัดผัดผัดเส้นก็จะ แยกย้ายกันนะคะไม่เกาะกันเป็นก้อนเนาะโอเคแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยเราไปจัดใส่จานกันนะคะนี่เห็นไหมผัดไทยก็ผัดไม่ยากนะผัดง่ายเนาะ นี่เห็นไหมโอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะผัดไทย1จานนะคะก็เสิร์ฟพร้อมกับมะนาวถั่วลิสงคั่วแล้วก็พริกป่น กุ้ยช่ายหน่อยนะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะโอเคงั้นแม่โอ๋ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะแม่โอ๋ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ